ไปเอาให้หน่อย ไปเอาให้หน่อย มีอยู่ตัวเดียวตัวนี้นะที่เห่านะ ตัวอื่นเห่าแป๊บๆแล้วก็หยุด ไปเอาให้หน่อย ไปเอาให้หน่อย ดึกดื้อดึกดื้อ รอก่อนนะไอ้หนู เสียปิ๊กครับเสียปิ๊กครับนี่ เสียปิ๊กแห่งค่ายพลลัว ไม่ก็ต้องมันกัดก็ต้องวัดอะไม่รู้ทำไงอะ เดี๋ยวดูปลาไอ้เชี่ย เรียบร้อย
อ๋อ
อะไร
ติดผักบุ้ง
เอ้ยเอามา ถล่มหมายไปแล้ว ใช้สวยด้วยอ่ะ ไม่หลุดนะครับ นี่ได้
ดีนะลงนิดเดียว
ฮะ
ดีนะลงนิดเดียว
มันก็ต้องวัดอ่ะมันติดกิ่งไม้อ่ะ gripper หายหมดแล้วอ่ะกี่อันหายหมดอ่ะ
ไปไหนได้นะ
ไม่รู้ ร่วงตรงไหนไม่รู้ เหยื่อ สีม่วง โอ้ยกัดนิ้ว มันได้โอกาสมันกัดจริงนะปลาช่อนเนี่ย เตอสีม่วงครับ ปลาใสดีใสสวยเลย นี่ครับ โอเคครับฝากกันด้วยครับฟินเตอร์ สงสัยนิดนึงแล้วก็วัดเลยนะครับตัวนี้สีเหลืองนะ ตัวนี้สีเหลืองนะ เป็นหมาย มาซ้ำหมายเดิมหน่อยนะครับเพราะว่ายังคาใจอยู่ ผมก็เลยมาซ้ำหมายเดิมหน่อย แต่ก็เดี๋ยว นะว่าเอาคลิปเดิมลงก็เลยเปลี่ยนตัวเหยื่อนะครับตัวที่แล้วสีแดงนี่ก็เป็นตัวสีเหลืองนะครับ โอเคฝากด้วยครับฟินเตอร์รุ่น M2 มีสีให้เลือกก็แดงเขียว เหลือง ม่วงนะครับสี่สีพอโอเคฝากด้วยครับฟินเตอร์ ให้ถ่ายรูปก่อนพ่อหนุ่มเอ้ย เหนื่อย แม่งถ้าจะเดินมาก็เหนื่อยละ วัดแบบไม่เกียรติเลย ทำไมเหนื่อยอย่างเงี้ย ตากล้องเหนื่อยไหม กูถามว่าเหนื่อยไหม
เหนื่อยดิ
โอ้ย ยืนหน่อย โอ้ย เหนื่อยครับเดินมา โอ้หลายกิโลมากอะกว่าจะได้เจอหมายหาปลาทำคลิปให้น้าๆดูนะครับ ต้องมีความอดทนมาก เดินทั้งวันเลยครับ นี่ครับไซส์ปลาครับนี่ครับเหยื่อ ฟินเตอร์ รุ่น M2 นะครับโอเคครับฝากด้วยครับกับปลาไซส์นี้ กับเหยื่อฟินเตอร์สีเหลืองนะครับ โอเคครับฝากด้วยครับ เราจะเก็บทุกรายละเอียด เก็บหมดตัวเล็กตัวน้อยนี่ มาจากไหนไม่รู้อยู่ๆมากัด น้ำก็ตื้น ฟินเตอร์นะครับสีเขียวนะครับ ไซส์ก็ อย่างที่เห็นนะครับ แค่ฝากด้วยฟินเตอร์ครับ หลุดอีกแล้วมั้ง ไม่หลุดเว้ย ฟินเตอร์ครับสีแดงนะครับ
หลุดด้วย
ไม่หลุด หลุดเอาข้างบนนี่แหละ ติดมินครับมันกัดอยู่ตรงผักบุ้งนะ มันกัดตรงผักบุ้งนะ ติดมินนะครับ นี่ครับ ไซส์ปลาก็โอเคเลยสวย สีดำ ฟินเตอร์ก็ตัวนี้ครับสีแดงนะครับ action ก็เรียกปลาดีนะครับตัวนี้เรียกปลาดีมากเลย ดีดน้ำมีเสียงนะครับดีดน้ำฟุ้งมีเสียงนะครับโอเคครับฝากด้วยกับฟินเตอร์นะครับ ปลาไซส์นี้